สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นรอบแรกของบัดดี้ไฟท์
เย
อัพลงวัน้เสาร์เลย ทีแรกพี่บอกในชิวๆว่า วันเสาร์เนี่ยจะอัพแมตช์ชิงของแวนการ์ดภาควีแต่นึกเฮ้ยบัดดี้อัพน้อยไปหน่อยงั้น วันนี้อัพ2คลิปต่อไปนี้นะครับ วันเสาร์เราจะพยายามอัพ2คลิป คลิปแรกจะเป็นบัดดี้ไฟท์คลิปต่อไปก็จะเป็นของแวนการ์ดภาควีนะครับ แล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นบัดดี้ภาคชิง
อืม
เอ้ย
พอดีพอดีพอดี
บัดดี้แมตช์ชิง แล้วก็วันจันทร์ก็จะเป็น แวนการ์ดพรีเมียม เรามาดูรอบแรกแล้วก็ระหว่างรอบแรกเนี่ยใครเจอใคร นี่ครับ พี่อุ้มนี่ครับ ไม่ใช่กำลังรอไอเพมันใส่ซองอยู่ ใส่ซองไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับ มานั่งแพ็ค Shopee ช่วงรอน้องเพมใส่ซองมา15 นาทีแล้วมันยังไม่เสร็จเลย
อืม
อ้าวแฟงเอาอะไรมาแข่งรอบแรกเนี่ย นี่เดือนนี้นี่ก็รอแข่งกันอยู่นะครับ
กา
เดี๋ยวรอคู่แข่งใส่ซอง
จีจีครับจีจีกาก้า
กาก้านะครับ นี่
จี
ใส่นั่งโต๊ะเอแอดอีกแล้ว
จีจี
นั่งเก้าอี้เอแอดอีกแล้วไม่เลือกเปลี่ยนไปหาเปลี่ยนไปแล้ว ต่อไปจีโน่ฝรั่งหน้าไทยไอ้ชื่อฝรั่งหน้าไทย ตัวดำปี เอาอะไรมาแข่ง
เป็ดครับ
เป็ดคือ หงแดงลิเวอร์พูล
แฮม ชื่ออะไรเด้อ
เอาเป็ดคือเวอร์อะไรครับ
สตาร์ครับ
สตาร์นะครับ ไม่ใช่หงแดงนะครับเอาอุ้มเดี๋ยวรอยเพลงก่อนนะ อุ้มอะไรมาแข่งวันนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเด็กหลัก
deck อะไรอ่ะ
เซอร์โครส
เคออส
<laughs> มีอยู่ deck เดียว
เซอร์โครส
เอาละเดี๋ยวเราจะ แตก deck อะไรเดี๋ยวพี่จะ
กี่ใบจ๊ะ
pause ไว้ก่อน หลังจาก แตกการแล้วก็เราก็ให้ตัดกี่ใบยังไง
ห้า
ห้าครับ
คนละห้าห้าห้าอีกห้าเดี๋ยวก็เป็นหัวล้อละ
เฮ้ย88 คือเราก่อน
ไปชุบต่ำๆคนชนะลงก่อน
เข้าร้านเนี่ย
เกมเดียวเลิกเลยนะครับเกมเดียวรู้เรื่อง
เราจะล้างมือก่อนนะ
ปับ
สวย
ชนะลงก่อนนะครับ
สวยแล้ว
สวยนะครับ เรายังล้างมือกันอยู่นะครับ หน้าร้าน
รอบแรกนี่
ใครเข้ามาก็ล้างมือนะครับ
แข่งตาเดียวใช่ไหม
รอบแรกตาเดียวครับ ย้ำนะครับ ตาเดียวนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เอาแฟร์ฟอร์ไฟเฟทุย
เป็นโปรไฟล์เป็นเพนฟิน
คนที่ต้นฉบับเอาฟาฟอสที่ใครรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่ไอคนที่ไม่รู้ไออุ้มเนี่ยแหละมันบอกไม่รู้เว้ย
เราจะ
มันเรียกว่าเมื่อก่อนพี่อุ้มเล่นอาฟาอาฟา บอกอาฟาอาฟา
ฝา
เอาควา
นี่คือ
ไหนเรียกว่าอะไรนะอุ้ม
เอาควา
ทุยกว่า
ขวา
เฮ้ยเพมยังใส่เสร็จยังเนี่ย
ยังเลยรออยู่เลย
โอ้โห คือ ไอมิสเตอร์เพมเนี่ยมันจะเปลี่ยน deck ไปเรื่อยนะครับไม่ให้จับทางได้ จนมันก็มาเล่นที่ร้านเมื่อวานตอนเย็นมันก็มาเล่นแล้วมันก็ไม่ยอมเปลี่ยน deck มันลืม มาเปลี่ยนตอนแข่งดูมันดิ เอา skill ดังๆเลยลุยตีไหม
สองขี้กลาง ปล่อยเลยทิ้งอีโว
รับอย่างรวดเร็ว
พัฒนาเป็นโซนิกโหมดบวก2เลือดตัวการ์ด2ใบ จบเธอแล้วครับ
ตีอีก 7 ที
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอแรกไว้ก่อน
นะทีสตาร์ของ
เป็ดน้อย
เป็นทีของสตาร์ทางขวาแล้วเพมเสร็จยัง
เป็ดน้อย
ไปนั่งเลย
เป็ดน้อยก่อนละ
ไปพี่ฮิวลุก
ชารอ
ไม่มานี่เพมเข้าทางนี้ อย่าเตะขากล้องพี่นะ
บาบิลอน
ปังพอพูดปุ๊บมันเตะปัง
แต่หนึ่งถวย
เพมมาเด็กอะไรมาแข่งเพม
คอครับสองเกตตัวหนึ่ง
อะไรนะ
ดากอนอา
ดราก้อนอายไม่อายกันเลยอุ้มเจอเคออส เฮ้ยเดี๋ยวกันหน่อยชุดเก่าเหรอเพม
โอ้มเล่นคิวเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย ใส่ซองสตาร์
ชุดใหม่ละไอชุดนั้นล่ะ
ชุดไหนวะมันเอามาเล่นแล้วเหรอ
มันเป็นสายพิสดาร
จ่ายหนึ่งเลือดตัวสี่
สายพิสดารเนี่ย
มันเก่งมากเลยนะสายที่
เดี๋ยวก็ลองดูหวังว่าคงจะเข้าชิงแล้วได้ผ่าเด็กนะ
ไม่ได้ผ่านแล้ว
เป็ดน้อย
นายของมันครบหรือเปล่า
อือหือเกรด
ไม่ครบอยู่แล้ว
บอดี้คอ
เพียบอย่างนี้ต้องเจอยังกี้เดี๋ยวก่อนมึง กลัวไอจีโน่กลัวยังกี้เว้ย
ท้าทายนั่ง
ถ้าแทนน้ำมือเลย
ขอลงหลัง
เฮ้ย แง่
ไอหาไอกิ๊ก
เล่นแยงกี้เจอยังกี้ทำไมขอลงหลังไอจีโน่แมทชิง
คอครับ สกิลทำลายการ์ดบนสนาม คู่แข่งหนึ่งใบ
ทำอะไรนะ อีกทีดิ
ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ
ไปปักไม่อ่านเลยเหรอชัวร์ป่ะ ชัวร์
ผมเล่นบ่อยไอ้ผมเจอบ่อย
ไล่จัว
ไอ้พิจารณาบอกไม่ครบไปเลย
ไล่ สองเกต
เริ่มมาปุ๊บมึงครบ
เลือดหนึ่งจัวสอง
เป็นพีมีที่นั่งรอ
เรื่องที
ไม่เอามาเขียนเลย
เอาทันที เดี๋ยวทีใส่ได้ละ
สองเกตเลือดหนึ่งจัวสอง
กัดเลย กัดได้เลยใส่ได้เยอะ
สตีแล้วครับ
เราซื้อมาอ่านนะ
นี่
ว่าหลังยาวๆเลยนะ
ขัดใจคนดูเว้ย
อืม
แต่
ขัดใจคนดูเว้ย
อะไร
สนามมัน
อ้าวคู่มิสเตอร์เพมเสร็จไปแล้วนะครับ
ยัง
อย่างอ้าวเมื่อกี้ลืมไปถ่ายมัน
ยังไม่เริ่ม
ตายละคอมเมนต์ได้ป่าวะเนี่ย
อ่า
ถ้าถ่ายโชคดีแล้ว
ตายละอดคอมเมนต์อีกแล้วไหมเนี่ย
ไม่พูด
ใส่แมสต้องเป็นผู้ใหญ่
โอ้โห AI มันจับจากดวงตาและรูขุมขนทุย
อะไรนะ
หลุดไหลเองไหลเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
เอ็มก็รู้นะพี่สับยังไง
ก็มวยนี่ค่ะ
อันนี้พี่แฟรงค์อันนี้บอก3,000นะการ์ดทุกใบบน
พี่สับมันไหลเรื่อย
อ่า
สนาม บอก3,000
ใครรู้ก็ถ้าไม่ใช่ก็ทักด้วยนะ
มีไหลไง
ตัวหนึ่ง
จบแล้ว
เห็นบัดดี้ของรถครับ
ใช่เหรอ ไปเปิดไม่ถือว่าไปเปิดหรือว่าเดียวร้อนครับ
อ่า แล้วไงดีเฟนต์หมื่น
ลิงก์
ลิงเว้ยลิงจ็อกเกอร์ไอ้ลิงแอคแท็ก
มีเพนเทรดด้วยนะ ตัวนี้มีเพนเทรด
กี่รู้ว่ากี่คิดเข้าอ่ะ
อ่า
ถามงี้จะปล่อยใช่ไหม
โอ้โหใช่จริงด้วย
สอง สองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
โอ้โห
ไหลเป็นโจ๊กเลย
อืม
ของโอ้
เฮ้ย
ไม่โซกาโซกาโซกา counter attack ครับใส่ ดีวะ
เดี๋ยวโซกัดทันไหมเนี่ยทันใช่ไหม
อืม
ทันเพราะว่ามันตายมันต้องตายก่อนแล้วก็ถึง penetrate counter เป็ด โหเป็ด
เออ
เป็ดแดงด้วย
เป็ดเหลือง
เป็ดแดงเจอว่าตันด้วยคืนนี้
ไม่ใช่ใช่ปะเนี่ย ใช่เอ๊ะ
เอาบ้านครับ
ใช่ไม่ใช่เลย
ใช่ป่ะเจอว่าตันให้เป็ดแดงวันนี้
สร้างโลก
เดี๋ยวพิกฟอร์ดบอกว่า
ลิงก์กลาง
ซาร่ายังอยู่ดีใช่ไหมหลังเรา
หกคิ
จัดการฟันได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่หรอ
ใช่เปล่าตัวนี้ก็ฉันจะเริ่มไหมอินดี้
อืม
เลยมีเยอะ
คิด
มีเพนด้วยนะ
เอามือ <laughs> มือเลยละ
มันเดี๋ยวนะขออ่านที
บัลลังก์ด้วยใช่แล้วแหละ
พนักงานห่อนะครับอย่าคุยกันมากนะครับเดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง คนเล่นคุยกันได้ครับพนักงานห่ออย่าคุยครับ
เจนเกต เป็นแฟนมือนะครับ
มี FC แฟงมาด้วย
จีโอเป้าหาย
FC มาแต่แพ้ทุกทีขายขี้หน้า FC จริงๆ
ดับเบิลครับ สามคิมีเพน
นึก
มีเพนเนาะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
เย็นเย็นใจเย็น
ตีกลางครับ
เอ้ย
ดับเบิลครับ
เฮ้ย โอ้โห
เริ่มก่อนไม่ได้เลยอ่ะเอ้
โอ้โห
โอเวอร์
ยเริ่มทีหลังไม่ได้เลย
อ่ะ จบไปสำหรับอย่างรวดเร็วอย่างคู่แรกรอบแรกเดี๋ยวไปดูรอบลึกๆนะครับจีโน่เข้ารอบนะครับ
โอ้ย
เอาล่ะบ๊ายบายจีโน่เจอกันแมตช์ชิงเปล่าวะบ๊ายบาย